ครับ สวัสดีครับผม พบกับช่องจ่าโอ๋คนโก้อีกแล้วนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ กะมื้อนี้นะครับ หลังจากที่เลิกงานก็มาอยู่หลังบ้านนะครับ ก็มาเว้าจาภาษา FC น้องคำหล้านะครับ รวมถึง <laughs> ชี้แจง เดี๋ยวว่าสิว่าคลิปก่อนหน้านี้ ว่าสิว่าบังคับน้องทหาร เดี๋ยวเพิ่นสิเอาไปเป็นประเด็นเนาะ ว่าบังคับน้องทหารปั่นยอดวิวบ่ ว่าสิว่า ความจริงก็อยากอธิบายให้ฟังนะครับ จริงๆ แล้วผมคิดว่าการมอบเสียงร้องเสียงรำ มอบความสุขให้คนอื่นนี่ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลนะครับ เฮ็ดให้คนอื่นมีความสุขนะครับ บ่ได้ไปให้ร้ายหรือว่าให้น้องเบิ่งอิหยังที่มันแบบว่าเสียหายนะครับ ทหารเฮามันมีมุมที่น่ารัก มีมุมที่ผ่อนคลาย เฮาก็อยากผ่อนคลายอยู่ครับ ในช่วงหลังเลิกงานเนี่ย เฮาก็จะ น้องทหารที่กองร้อยนี่ก็จะได้ใช้โทรศัพท์เป็นเวลานะครับ หลังจากที่เป็นเวลาเนี่ย น้องๆ ก็จะเห็นอยู่แล้วว่าผมนี่มักฟังเพลงนี้นะครับ มักเบิ่ง อาจารย์เป็นหยังคือฟังเพลงเดียว สาเหตุก็มาจากแบบนี้แหละครับ เพราะว่าผมเป็นคล้ายๆ ว่าเป็นน้องๆ ก็จะค่อนข้างที่อยากมาเว้ามาคุยกับผมนะครับ เพราะว่าผมเฮ็ดงานเกี่ยวกับธุรการ เกี่ยวกับกองร้อยนะครับ เฮ็ดงานเกี่ยวกับเรื่องจ่ากองนะครับ น้องๆ ก็สิค่อนข้างที่จะมาคลุกคลีกับผมหลายแหน่ เพราะว่าผมเป็นคนดูแลเรื่องเกี่ยวกับของน้องๆ นะครับ เรื่องเกี่ยวกับสวัสดิการของน้องๆ ก็อยากนำเสนอว่าในมุมของทหารเฮานี่ ทุกมื้อนี้นะครับ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ บ่ได้ มุมของทหารมุมหนึ่งมันก็เป็นมุมที่น่ารักนะครับ เพราะว่าผู้ชายมาอยู่นำกันนะครับ เพราะว่าผู้ชายมาอยู่นำกันหลายๆ นะครับ มันก็สิมีคล้ายๆ ว่ามีเรื่องที่จะต้อง เฮาก็ต้องผ่อนคลายให้น้องนะครับ เพราะว่าน้องก็คิดถึงบ้านนะครับ ใช้โทรศัพท์เป็นเวลา พอแจกโทรศัพท์แล้ว พอน้องมารับโทรศัพท์ไปแล้วก็หลังจากเลิกงานนะครับ น้องก็จะได้ ก็ เอา จ่าฟังเพลงหยัง จ่าคือฟังซุมื้อ เบิ่งซุมื้อ เปิดอยู่เพลงเดียวเบิดมื้อจั่งซี้ เปิดซ้ำไปซ้ำมา ซ้ำไปซ้ำมาจั่งซี้ แล้วก็แนะนำน้องไปจั่งซี้นะครับ แนะนำไป เดี๋ยวจ่าฟังเพลงนี้แล้วจ่าอยากให้เพิ่นได้ยอดวิวหลายๆ เดี๋ยวผมซอย ประมาณนี้นะครับ ก็ซอยกันเด้อ เบิ่งแหน่เด้อ สิประมาณนี้นะครับ พอเบิ่งแล้วมันเบิ่งดู๋ต่อดู๋ เบิ่งดู๋ต่อดู๋ก็อยากหัดร้องจั่งซี้ครับ มันก็น้องก็ จ่าผมร้องเป็นแล้วเดะ ผมฟังดู๋จั่งซี้นะครับ มันคือสิเป็นแบบนี้ ผมฟังแล้ว น้องเขาก็สิ ทหารก็สิเปิดเนื้อร้องมาร้องตามร้องนำ ฟังดู๋ต่อดู๋เข้านะครับ บ่แม่นเรื่องที่ สวัสดีครับ บ่แม่นเรื่องที่แปลกนะครับ บ่แม่นเรื่องที่แปลกหรือว่าอันนั้นนะครับ เพราะว่าทหารนี่ส่วนมากสิเอาเพลงซ้ำๆนะครับ เพลงเก่าๆ เราก็แนะนำ เราก็ว่าเป็นเพลงของผู้ใด เราก็แนะนำไป น้องคนนี้เป็นนักร้องใหม่เด้อ จั่งซี้ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ถือโอกาสแนะนำนะครับ ก็ถือว่าเป็นมอบเสียงร้องเสียงรำให้กับน้องนะครับ ให้กับน้องๆทหารนะครับ แต่บ่สิว่า โอ้ย จ่านี่บังคับทหารมาปั่นยอดวิวก็บ่แม่น ก็มันก็ได้ทั้งสองฝ่ายล่ะครับ เพิ่นก็ได้ยอดวิวอีหลีนั่นล่ะ ก็ยอมรับนะครับ ตัวน้องทหารก็ได้ฟังเพลงใหม่อีกทางหนึ่งทางเลือกนะครับ อีกหนึ่งทางเลือก บ่แม่นว่าจะบ่ได้ผลประโยชน์ทั้งสองฝั่งนะครับ เพิ่นก็ได้ยอดวิวนะครับ ผมก็ได้คลิป <laughs> ธรรมดาครับ ผมก็ได้คลิป มันก็มี FC ธรรมดา FC ที่เพิ่นเข้ามาเว้ามาคุยนะครับ เพิ่นก็ได้มาเห็นนะครับ ก็ได้นำเสนอ ก็ได้หลายอย่างครับ ทหารเราก็ได้นะครับ ได้ว่าเราเป็นมิตรเด้อกับทุกสาขาอาชีพนะครับ เราพร้อมที่จะช่วยเหลือทุกคนนะครับ มีเรื่องเดือดร้อนที่เราสามารถช่วยเหลือได้ ก็มุมหนึ่งของทหารครับ บ่ได้มีหยังที่มันแบบว่าอึมครึม บ่แม่นเคร่งเครียดอยู่ตลอดเวลา บ่แม่นอยู่ในกฎในระเบียบตลอดเวลา เราก็ต้องมีเวลาผ่อนคลายครับ นี่คือข้อเท็จจริงนะครับ แต่ก็หน่วยผมก็คิดว่าเรื่องที่เราเฮ็ดนี่มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เป็นการประชาสัมพันธ์หน่วยไปนำนะครับ ก็ขออย่าง บางทีบางอย่างเราไปฟังข้อมูลจากรอบนอก บางทีก็อาจจะบ่ได้ข้อมูลที่แท้จริงนะครับ เพราะว่าทหารเรามันก็มีมุมที่น่ารัก มีมุมที่อยู่ในกฎในระเบียบนะครับ มีมุมที่ม่วนสนุกเฮฮา มีหลายมุมครับ ก็อยู่คือกันกับหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนี่แหละครับ ก็มีหลายรูปแบบ คนแต่ละคนก็แตกต่างกันไปนะครับ แต่ว่าส่วนน้องทหารนี่เพิ่นก็อยู่กองร้อย เพิ่นก็มีแต่ผู้ชายล้วนๆ เพิ่นก็บ่ได้ออกไปไสนะครับ ของแนวผ่อนคลายของเพิ่นก็คือได้ฟังเพลง ได้เล่นกีฬา เล่นเปตองจั่งซี้ ได้โทรกลับบ้าน ก็ ก็นี่คือของผ่อนคลายของเพิ่นนะครับ ได้เว้าได้คุยอยู่นำกันในวนนั้นนะครับ แล้วก็ส่วนมากก็สิมาหาหมู่จ่าที่เพิ่นสนิทนะครับ ผมก็สิค่อนข้างที่จะสนิทกับพวกน้องๆ ในกองร้อยหลายแหน่ เพราะว่าผมเป็นจ่ากองร้อยเนาะ ผมก็เป็นจ่ากองร้อย สิเป็นคนดูแลสวัสดิการ ดูแลเรื่องการฝึกการหัด เรื่องอิหยังพวกนี้ให้กับน้องๆ ในกองร้อยนะครับ เพิ่นมีปัญหาเดือดเนื้อร้อนใจ เพิ่นก็สิมาหาผมนะครับ จ่าครับ ผมมีปัญหาอันนั้นอันนี้ คันผมแก้ได้ ผมก็จะแก้ให้กับน้องนะครับ ถ้าผมแก้บ่ได้ ผมก็จะส่งต่อหาข้อมูลไป แล้วก็ไปเรียนผู้กองนะครับ อันนี้คือมุมหนึ่งนะครับ อันนี้มานำเสนอในมุมของทหารนะครับ เดี๋ยวก็สิว่า <laughs> เดี๋ยวจะเป็นประเด็นนะครับ ซึ่งผมก็พร้อมที่อธิบายได้อยู่แล้วล่ะครับ ธรรมดาล่ะครับ คันแม่นคนบ่มักแม่นเฮ็ดจั่งใดก็เพิ่นก็หาข้อตำหนิติเตียนมาจนได้ล่ะ คนฮักเฮ็ดจั่งใดก็ฮักนะครับ คันแม่นคนบ่ฮักนี่ คนซังเนาะ เฮ็ดหยังไปก็มีถูกตำหนิติเตียนเบิดนะครับ ก็คือจั่งมื้อนี้ล่ะครับ มื้อนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีเข้ากระแสในทางที่บ่ดีนะครับ แต่ว่าก็ปล่อยผ่านนะครับ ปล่อยผ่าน เฮาก็มักอันใด เฮาเฮ็ดอันใดที่มันมีรอยยิ้ม มีเสียงหัวเราะก็เอานั่นดีกว่านะครับ ครับ เพราะว่าคันผมนี่ ผมไปฟังคนด่ากัน ผมจั่งใดบุ ผมว่ามันบ่ได้ม่วนนะ ฟังเพลงดีกว่า ฟังหอบฝันข้ามโขงดีกว่าครับ ม่วนกว่าหลาย ฟังคนด่ากันบ่ม่วนดอกนะครับ ตามนั้นนะครับ เฮาก็เลือกฟังช่อง ผมก็ฟังช่องเก่าๆ ที่ผมฟังนะครับ ที่ผมมักนะครับ เฮามักอันใดเฮาก็ฟังอันนั้นล่ะ อย่าว่ากันเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ